วันนี้วันอาทิตย์ที่ 17 กันยายน 66 นะครับ ที่วัดสระแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่ครับผู้คนที่มานะครับ ที่วัดนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ
ญาติโยมเมื่อเสร็จแล้วก็ไปรับยาข้างนอกกันเลยนะโยมนะ แต่โยมวันนี้มาทุกคนหายทุกคนโยมนะ ไม่ผิดหวังนะ เพราะหมอตอนนี้ทำงานอยู่ 30 กว่าคนนะโยม หมอเก่งๆ หมอของสุภัทรโอสถเนี่ยโยมทำงานนะ 30 กว่าคน ฉะนั้นโยมไปโยมจดนะครับ จดสมุนไพรแล้วก็รับสมุนไพรแล้วก็ไปนะ ตรงนี้ไม่มียานะโยม โยมมานั่งตรงนี้ก็ไม่ได้รับยา โยมต้องไปจับเบอร์แล้วก็นะ จับเบอร์แล้วก็มาไปรับยากันโยมนะ ตรงนี้ไม่มียาโยม แล้วก็ในเรื่องการป่วยนะโยมนะ ไปเล่ากับหมอได้เลยโยมนะ ถ้าอาตมาก็ไม่ไหวอยู่ดีโยมนะ ถ้าเล่าก็เล่า เว้นซะแต่โยมโรคหนักๆ จริงๆ เช่นมะเร็งอะไรเนี่ย แต่โรคอื่นไม่ยากโยมนะ โรคอื่น ถ้าหมอเนี่ยโยม หมอก็จะพิจารณาเอง ถ้าโรคหนักๆ ที่เรียกว่าไม่เข้าใจ เขาก็จะมาถามโยมนะ หมอที่ดูแลยาอยู่ไม่ต้องกลัวนะ อาตมาก็จะสั่งทุกคนนะ อย่าประมาทเลินเล่อนะ ก็คือถ้าไม่มั่นใจต้องถามนะ เพราะฉะนั้นเบาหวาน ไขมัน ความดัน โรคไต โรคเกาต์ รูมาตอยด์เนี่ย หมอก็จัดได้เลยโยมนะ ไม่ต้องกลัวนะ หรือถ้าพูดถึงถ้ากินจริงโยมหายจริงโยมนะ กินจริงหายจริงโยมนะ วันนี้พระครูโอภาสท่านตีหัวให้โยมนะ ตีหัวให้ญาติโยมนะ ท่านเรียกว่าท่านก็มีเมตตา มีเมตตา มีเมตตา เป็นพระนะที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ 40 ปีนะโยม ประมาณ 40 ปี 40 กว่าปีมาแล้วโยมนะ
โอเคนะครับ ผมลิ้มบักเอี่ยม ชื่อนี้พ่อตั้งให้นะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ